สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาไปชมพระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกนะคะ ตั้งอยู่บนเขาค้อค่ะ ริมทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก นะคะ ก็อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเขาค้อนะคะ ไปทางทิศเหนือประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ
อันนี้ก็ปลูกเองเหรอ
โลละยี่สิบ
อันนี้ก็ปลูกเองเหรอ
สองโลละยี่สิบแปลว่าลูกหนึ่งหลายโล หลายตังค์อยู่
เอาไป
ใหญ่มา
สาวแผ่นห้าสิบบาท
ก
สามถุงห้าสิบบาท
ใหญ่มากค่ะ
ยายสามโลละ หนูซื้อไปแล้วอ่ะ เอาได้สามกิโล
อืม ยายน่ารักอ่ะ
สามกิโลห้าสิบบาท
<laughs>
หนูซื้อไปแล้ว
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว
เอาไปใส่ถุงให้ด้วยสามถุงห้าสิบ
จ้ะ
สามถุงห้าสิบบาท
เอาใหม่เอาใหม่
สามโลห้าสามโลห้าสิบแล้วก็สองโลแล้ว
น่ารัก
เออเลยขีดเดียวไม่เป็นไรนะ
ยายก็ชอบเล่น
อ๋อเลยขีดเดียว เอาได้สามโล อันนี้อีกสามถุง
เออเออ
นี่นะแถมอันนึงนะเอาไปชิมเอาไปชิมก่อนนะอันลูกนึงเอาไปชิมนะ
อันนี้เหรออาตายแล้วยายหนูซื้อมาร้อยสี่สิบ <laughs> ของนี่ไงของแดงแดงเจ๊ดเจ๊ด
หนูไม่ชอบเป็ด
อ๋ออ๋อมีแดงอื่นอีกอ๋อเป็ดน้อยเป็ดน้อย นี่ฝั่งนี้แดงเทียบเลยนั่นนะแต่แดงอะไรบ้างล่ะโน่นไงโน่นแดง โล ยี่สิบ อันนี้ <laughs> ยายร้อยทุกอย่างยายซื้อขายง่าย บัวหิมะสองกิโลเท่าไหร่นะเมื่อกี้ สามโลห้าสิบไซส์ไม่นี้ไซส์น้อย แต่ก็โอเคอยู่ บัวหิมะ ไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็ก อาจจะหวานน้อยกว่าไซส์ใหญ่นิดนึง
สามโลห้าสิบบาทได้ให้ลูก
ค่ะสามโลห้าสิบเอาไม่เอาจ้าหนูได้อันใหญ่ไปแล้ว
เอาไป
<laughs> หนูซื้อแล้วหนูซื้อแล้วค่ะ
เลือกไปอะไร
อืม
เอาปอกอะไร
อ๋อหนูเอาไปแล้ว น่าลืมอัด
เราขับมาตรงเนี้ย
อืม เราอยู่ตรงนี้พระธาตุบรมเจดีย์กาญจนาภิเษกเราขับมาจาก
อืม จากตรงเนี้ย
จากตรง อ้าวมันมี บรมสารีริกธาตุด้วย อนุสาวรีย์ผ่านมาหมดแล้วเหรอ ก็มีทุ่งกังหันลม ก็อ๋อที่เป็นทางของเราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่ะ อืม คนเยอะเหมือนกัน สมเด็จ ทรงปู่ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูรอบๆบริเวณวัดนะคะ
สำหรับประวัติความเป็นมานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ มาประดิษฐ์ไว้ณพื้นที่เขาค้อแห่งนี้นะคะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อดีตเคยมีการสู้รบนะคะ ระหว่างคนไทยด้วยกันเองมานานนะคะ จนทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อจำนวนมากนะคะ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับคนไทยทั้งชาตินะคะ แล้วก็เมื่อการสู้รบยุติลงนะคะ ความสงบสุขร่มรื่นนะคะ ก็บังเกิดขึ้นนะคะ ราษฎรในพื้นที่ก็ได้รับการส่งเสริมนะคะ ให้มีที่ทำกินเป็นของตนเองค่ะ มีการพัฒนาอาชีพทางการเกษตรนะคะ ราษฎรในพื้นที่เขาค้อก็มีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพียงพอต่อการครองชีพค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ จึงทรงกรุณาโปรดเกล้านะคะ พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ให้กับพลเอกพิจิตรนะคะ เพื่อให้นำไปประดิษฐานนะคะ ณ พื้นที่เขาค้อ เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะ และก็นำความสุขร่มเย็นมาสู่ราษฎรในพื้นที่นะคะ แล้วก็จะได้ไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกหมู่เหล่านะคะ ในการร่วมมือร่วมใจพัฒนาชาตินะคะ ค่ะ สำหรับการสักการะภายในนะคะ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ